สวัสดีค่ะทุกคน อิงอิงพาเที่ยวนะคะ วันนี้มาที่ Golconda Golconda fort ค่ะ นี่ดูเลย ใหญ่มากอ้า ว้า เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะคะ เพื่อที่จะเข้าชมที่นี่นะ ใหญ่มากๆ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีวัดบนเขาด้วย ไปดูกัน โกคอนดาเป็นป้อมปราการที่มีป้อมปราการและเมืองที่ถูกทำลาย ตั้งอยู่ในเขตชานเมืองด้านตะวันตกของไฮเดราบัด ภาคเตลังประเทศอินเดีย เดิมป้อมนี้สร้างขึ้นโดยผู้ปกครองกากาติยาในศตวรรษที่ สิบเอ็ด จากตรงนี้อิงจะพาทุกท่านไปชมความยิ่งใหญ่ของป้อม ความฉลาดทางสถาปัตยกรรม และเรื่องราวกระซิบข้างกำแพงโบราณ เรื่องราวของป้อมโกกันดาต้องย้อนกลับไปในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ซึ่งเดิมสร้างขึ้นโดยราชวงศ์กากาติยา ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาทำหน้าที่เป็นทั้งเมืองหลวงของราชวงศ์ต่างๆ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่ทำให้เกิดการมีเสียงก้องกังวานค่ะ เดี๋ยวไปฟังไกด์ทำกันนะคะ
You please just stand there.
โอ้
No, you go there, just stand there. You count that, go there.
เพื่อนๆจะ ได้ยินเสียงก้องกันแล้วใช่ไหมคะ
Go there. Yeah.
แล้วไกด์ก็จะบอกให้เราเดินขยับไปยืนอีกที่หนึ่ง
อ่า
แล้วไกด์ก็ตบมืออีกค่ะ
No. อ่า
Just stand here.
จากตรงระยะที่ไกลนะคะ
อ่า yeah.
จะไม่ได้ยินเสียงก้องกังวานนะคะ แต่พอเรามายืนใกล้ๆ เราก็จะได้ยินเสียงก้องกังวานอีกครั้งค่ะ ต้องยืนตรงจุดกลางของ อาคารด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ จนมาถึงยุคของจักรพรรดิกุ๊บชาฮีนะคะ อ่านผิดต้องขออภัยด้วย ที่ได้เปลี่ยนเป็นป้อมปราการหินแกรนิตขนาดใหญ่ที่มีกำแพงสูงตระหง่านและป้อมปราการอันยิ่งใหญ่นี้ มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและระบบจ่ายน้ำที่เป็นนวัตกรรม เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิศวกรรมขั้นสูงในยุคนั้นค่ะ เป็นการออกแบบของป้อมปราการที่ผสมผสานยอดเยี่ยมระหว่างกลยุทธ์การป้องกันและที่อยู่อาศัย โดยจัดแสดงห้องโถง คอกม้า และมัสยิดอันงดงามภายในขอบเขตของป้อม ระบบเสียงถือเป็นความอัศจรรย์อีกประการหนึ่งโดยทำให้ได้ยินเสียงที่ประตูป้อมที่จุดสูงสุด คือบาลาอิซาร์ ทำให้สามารถสื่อสารได้ในระยะทางอันกว้างใหญ่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บอาวุธนะคะ ในนั้นจะมีปืนแต่ว่าไม่ได้เปิดให้เข้าไปดูนะคะ ไกด์บอกกับเราว่าตรงนี้จะเป็น Diamond Market นะคะ ที่ขายเพชรค่ะ จากตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของรอบๆป้อมปราการนะคะ ถ้าหากว่ามาที่นี่แล้วก็แนะนำให้มีไกด์ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินวนและหลงทางค่ะ แล้วอีกอย่างก็จะได้ทราบเกี่ยวกับประวัติว่าแต่ละจุดเนี่ยคืออะไรนะคะเอ่ออิงก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ก็บางคำเขาพูดอิงก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างค่ะ แต่ไกด์ทำหน้าที่ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เดินหลงทางแล้วก็เดินตามทางไปเรื่อยๆค่ะ ไม่เหนื่อยมากค่ะ ไกด์ของอิงนะคะ เขาทำอาชีพไกด์เนี่ยมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วค่ะ อยู่ที่นี่มานานมากเลยนะคะ แนะนำดีมากๆเลยค่ะ
Yeah. You can see.
จากการตบมือตรงนี้นะคะ เสียงมันดังสะท้อนกล้องไปถึงตรงตัวอาคารเลยนะคะ ค่ะ ไกด์ก็พาเดินมาดูตรงนี้นะคะ เป็นระบบจ่ายน้ำค่ะ ตรงนี้จะเป็นน้ำนะคะ ไหลลงมาเป็นน้ำให้ดื่มกิน แล้วก็จะเป็นระบบจ่ายน้ำไปตามยังอาคารต่างๆ ตามที่ต่างๆด้วยนะคะ ขอบอกเลยว่าล้ำมากๆเลยค่ะ ในยุคนั้นนะ ทำได้ขนาดนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะ ที่นี่สุดยอดจริงๆส่วนตรงลานสนามหญ้านี่นะคะ เขาบอกเป็นที่เลี้ยงม้าเลี้ยงช้างมาก่อนด้วยนะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเราแปลถูกไหมนะ แต่ว่าน่าจะใช่แหละ ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในพระราชวังนะคะ ตรงที่กษัตริย์และพระราชินีอาศัยอยู่ค่ะ ในสมัยนั้นนะคะ ทางเดินเนี่ยต้องระมัดระวังเลยนะคะ เพราะว่ามันชันมากๆเลยนะคะเมื่อเดินขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ทางตรงไปก็จะเป็นในส่วนของบริเวณห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ไกด์ก็จะพาเราเดินไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส้วมหลุมนะคะ ในสมัยโบราณเลยนะคะเนี่ย ศตวรรษที่ สิบสาม นะคะ จะเป็นขุดแล้วมองลงไปดีๆเนี่ยเป็นรูขุดลงไปเลยนะคะ ไม่ได้มาค้างเติ่งตรงนี้นะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำค่ะ ทางนี้จะเป็นบ่อน้ำบ่อน้อยๆ เอาไว้ใช้อาบนะคะ ใช้ล้างชำระนะคะ
You can take the picture from the like just stand.
Yeah.
จากตรงนี้เดินออกมานะคะ
Wow.
ไกด์บอกว่า
Here there is a
ตรงเนี้ยในสมัยก่อนเนี่ยคือมีหลังคาหมดเลยนะคะ
Yeah.
แต่ว่าเกิดจากการ
Ah.
ถูกทำลาย
Before middle,
นะคะ
this all the bedroom, the king and queen living.
ก็เลยเป็น ลาน โล่งแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้ว
Ah.
But it is not open.
สมัยก่อนคือเป็น หลังคาหมด
Before this is the fort attack.
เลยนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ
Attack all destroyed everything.
Ah.
They came from the Mughals people attack here.
Ah, yeah, yeah, yeah.
So this is the build bath bathing tank.
Bathing?
ค่ะ เดินตรงมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับ
Like this wash.
Ah, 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 shower, shower.
บ่ออาบน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ่ออาบน้ำเลยนะคะ เอาไว้มาอาบน้ำตรงนี้นะคะ ทางเดินแคบมากเลย ตอนแรกอิงคิดว่าอิงจะเข้าไม่ได้แล้วนะเนี่ย
Oh, bird.
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของ
This
กษัตริย์นะคะกษัตริย์จะมา
this is the hall. The public sit here.
เพื่อ มองผ่านหน้าต่าง
Public.
Sit.
มองลงไปด้านล่างเนี่ยก็จะเห็น
The king sit here.
ผู้คนนะคะเห็น
Ah, king sit here.
They, they giving the judgment like the court.
ลานด้าน ล่างเนี่ยค่ะ จากตรงนั้นเนี่ยคือ เราเดินผ่านมานะ
This is the courtyard.
Sit, king
คะ
He sit and giving
sit here.
พอ อิงได้มายืนตรงนี้ก็เสียวๆ
the people for the judgment.
Ah.
เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นเลยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบสามารถพลัดตกลงไปได้เลยอะนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ
The sword, yeah?
ตรงนี้ไกด์หยุดเดินนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ระวังทางข้ามด้วยนะคะ ระวังสะดุดนะคะ ใส่ใจดี มากเลยนะคะไกด์คนน
Before the living bedroom, the living
ี้ จากตรงนี้มอง
Ah.
ออกไปนะคะ
king and queen rooms.
จะมองเห็นวิวมัสยิดตรงยอดเขาด้วยนะ
Ah, this room.
คะ
You see the top?
และในจุดๆนี้ก็ยังมีเสียงสะท้อนอีกด้วยนะคะ
Yeah.
เดี๋ยวไกด์เขาจะตบมือให้ดูค่ะ
Okay. Oh.
เสียงในกล้องอาจจะไม่ค่อยดังก้องมากนะคะ แต่ว่าตอนอยู่ณที่จริงเนี่ย คือมันดังก้องมากจริงๆเลยค่ะ
That time, this place for the
Oh, very nice.
และตรงนี้นะคะ
dancing.
ไกด์ก็พาไปดู
Dancing hall.
Dancing Hall คือเป็น
I scared.
โรงเต้นนะคะ
Oh. <laughs>
ด้านในนั้นก็จะมีหลายอย่าง เดี๋ยวเราต้องลง เดี๋ยวเราได้ลงไปดูค่ะ
Yeah, follow. <laughs> Okay, okay, okay. I can.
บันไดชันมากเลยนะคะ แล้วทางเดินก็แคบด้วยค่ะ ต้องระวังมากๆเลยนะคะ กับการมาเดินที่นี่ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องอาบน้ำผู้หญิงนะคะ เขาจะมีการวางลากน้ำมาด้วยนะ อธิบาย อืม Yeah.
คืออิงเดินสะดุดบ่อยอะนะคะ แล้วไกด์ก็เลยเป็นห่วงมากๆเลยอะค่ะ เพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างที่จะชันด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ บันไดก็เล็กด้วย อิงเป็นคนซุ่มซ่ามด้วย ก็เลยจะสะดุดบ่อยนะคะ ไกด์เป็นห่วง <laughs>
อันนี้เป็นห้องแต่งตัวแต่งหน้านะ เป็นห้อง makeup room
Makeup there and dancing here.
Yeah.
This is all the main palace.
อ่า ทางด้านนี้จะเป็นห้องแต่งหน้านะ เสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นลานลาน dancing ซึ่งกษัตริย์นะกับพระราชินีจะอยู่ทางด้านนี้ เพื่อดูคนเต้นในลานแห่งนี้นะ อ้าวเขายืนพูดอยู่ตรงนู้นนะ แต่ว่าเราอยู่ตรงมุมนี้ เราได้ยินเสียงด้วย นี่ เสียงมันสะท้อนกล้องเข้ามา ที่นี่อ๋อแล้วเขาก็พูดเบาๆด้วยนะ ไม่ได้ว่าพูดดัง
จากตรงเมื่อกี้นะคะ เป็นการกระซิบข้างกำแพงนะคะ จากฝั่งตรงข้ามที่ไกด์ยืนกระซิบอยู่ เสียงดังก้องเข้ามาทางทางฝั่งที่อิงยืนอยู่นะคะ ห่างกันมากเลย แต่เสียงอิงได้ยินชัดมากเลยนะคะ ไม่ต้องพูดดังค่ะ แต่เสียงคือได้ยินชัดเลย แต่ว่าในกล้องมาจับไม่ได้อ่ะ เสียดายจังเลยนะคะ ตอนนี้ไกด์ก็พาเดินออกมาตรงนี้นะคะ ตรงลานนี้
อ่า
จากตรงลานนี้นะคะ
yeah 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 I going there before
เมื่อ เรามองไปด้านบนจะไปเจอกับจุดที่พระ
The court, judgment of the court.
อ่า
ราชาห้องนอนนะคะ ที่มองลงมาเห็นประชาชนนะคะ อยู่ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ลานนี้ก็จะเป็นลานที่มีเสียงก้องอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Come, come in.
Yeah.
Vibration.
Oh. อืม
The guide.
อ่า อันนี้คือ kitchen นะคะ
Kitchen house. These are all the rooms for the store the food.
อ่า เป็น เป็นเอ่อห้องครัว ห้อง store ห้องเก็บของนะ เมื่อกี้จะเป็นเตาครัวนะคะ ทางมันก็จะชันๆหน่อยให้ชุกอ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องตามเก็บของห้องครัวนะคะ
ค่ะ เมื่อถัดจากห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของการนำทางของไกด์แล้วนะคะ ไกด์อันนี้เขาจะนำทางอยู่ใน อ่า ที่บริเวณพื้นราบนะคะ ไม่ได้ขึ้นไปในปราสาทนะคะ ถ้าส่วนในของขึ้นปราสาทเนี่ย เราต้องเดินทางขึ้นไปเองค่ะ และเดี๋ยวตามอิงมาเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะขึ้นไปอยู่ยังยอดปราสาทแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือไกด์เนี่ยจะดูแลเราแค่ตอนอยู่ข้างล่างเท่านั้นนะคะ ก็คือจะในบริเวณด้านล่างเป็นตรงที่พระราชาพระราชินีฮะเหนื่อยนะ เป็นจุดที่พระราชินี พระราชินีอยู่เขาก็จะอธิบายหลายๆอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทีนี้ถ้าทางด้านบนเนี่ยคือเราก็ขอใช้เดี่ยวเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ไปดูวิวด้านบนกันนะคะ เราต้องขึ้นไปข้างบนมันสูงมากเพราะมันเป็นปราสาทเนาะ โอ้ยยังไม่ทันขึ้นเลยเหนื่อยแล้ววะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วจริงๆ เมื่อเราขึ้นมาถึง นิดนึงนะคะ โอ้สิ่งที่เราจะมองเห็นก็คือวิวด้านบนเป็นเมืองด้วยนะสวยมากๆเลย โอ้วิวข้างบนสวยมาก อากาศก็เริ่มเย็นด้วยนะคะจากตอนแรกที่อยู่ด้านล่างก็จะร้อนกัน ตอนนี้มองมาข้างบน เห็นวิวเมืองทั้งเมืองเลย ฟังจากเสียง หอบแฮกๆนะคะระหว่างทางก็จะมี ชาว อินเดียนะคอยให้กำลังใจนะคะว่า ยังไม่ถึงยอดนะ ไม่ใช่ให้ดู ฉันยังไม่ถึงยอดเลย โอเค ตอนนี้ยังไม่ถึงยอดมันนะคะ ยอดมันจะอยู่ข้างหลัง ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วจากตรงนี้จะเห็นวิวที่แบบสวยมากๆเลย เออ สูงและสวยมากๆเลยตอนนี้ ไม่ไหวแล้วแล้ว เหนื่อยมากแต่คนบ้านนี้เขาอึดกันมากเลยนะเขาเดินกันไม่มีรู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอันนี้จะตายคาตีนบันไดแล้วนะ โอ้ สุดยอดมากเลยค่ะ ด้านล่างอากาศจะร้อนมากนะคะแต่พอขึ้นมาข้างบนเนี่ยอากาศจะไม่ร้อนขนาดนั้นนะแต่อันนี้คือเหนื่อยเพราะเดินขึ้นบันไดอากาศก็จะมีลมแล้วก็ โอเคนะเย็นๆหน่อย นั่งพักก่อนนะคะแล้วค่อยไปต่อเนาะ บนนี้ก็จะมีวัดด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดของการเดินทางแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดสุดท้ายนะคะ เป็นอาคารค่ะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นที่ซื้อน้ำนะคะ หิวน้ำมากๆเลย ตรงนี้นะคะเราก็ต้องเดินทางลงเพื่อกลับแล้วนะคะ ทริปนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณยาดมเลยค่ะ ถ้าไม่ได้ตัวนี้อิงตายแน่ๆเลยนะคะ ขอบคุณยาดมมากๆเลยนะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย